สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาสอนวิธีการทำ tap strafe ของจอย Xbox นะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นแพลตฟอร์ม Steam เท่านั้นนะครับที่ทำได้ก็ถ้าใครเล่นอยู่บน Origin ก็แนะนำให้ย้ายมาบน Steam นะครับก็ทีนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ ต้องให้เครดิตก่อนเลยว่าผมเนี่ย ไม่ได้คิดเองไม่ได้รู้เองนะครับ คือไปดูวิธีของพี่โทสะมาแต่บางคนจะคิดว่าอ้าวในเมื่อพี่โทสะเขาทำคลิปสอนไปแล้วเนี่ยคุณมาทำคลิปสอนซ้อนทำไมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็วิธีเดียวกันใช่ไหมก็นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ผมต้องมาทำเพราะว่ามันต่างกันนิดนึงครับผมมันต่างนิดนึงเพราะว่าเห็นไหมอันนี้ในของคลิปพี่โทสะเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผมเมนูจะเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าเป็นจอ Xbox มันจะไม่ใช่แบบนี้ครับอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะสอนเผื่อบางคนเนี่ยจะงงนะครับอ่ะ ก็ขอปิดตรงนี้ก่อนเนาะ ก็ถ้าเกิดยังไม่ได้เปิดไอตัวไอ้นั้นของ Steam ก็แนะนำนะให้เข้ามาที่ Big Picture ก่อนเลยเนี่ยตรงเนี้ยเข้าไปที่ Big Picture ก่อน เสร็จปุ๊บ นะครับผมไปที่ตรงเนี้ยsetting แล้วก็มาตรง controller setting ครับผมเปิด Xbox Configuration Support เอาไว้ด้วยนะครับอ่ะ แล้วทีนี้ก็ออกจาก Big Picture ไป นะครับแล้วก็มาที่ Apex ครับ แล้วก็เห็นไหมครับตรงนี้มันจะขึ้นมา controller layout ถ้าไม่ขึ้นตรงนี้ก็กดคลิกขวาครับเนี่ย manage แล้วก็เนี่ย controller layout ก็ถ้าเป็นของพี่โทสะมันจะอีกอันหนึ่งขึ้น ซึ่งตอนแรกผมก็งงมากๆ ก็ไป พยายามคลำๆจนเจอทางนั่นแหละอ่ะ โอเค เข้ามาตรงหน้านี้แล้วปุ๊บ เนี่ย กดบนจอยก็ได้ใช้เมาส์ก็ได้ผมกดบนจอยนะ edit layout ครับไปที่ edit layout ปุ๊บแล้วเราก็มาตั้งในเนี่ยครับผม joystick ทีนี้พอเข้ามาในหน้าปุ๊บหน้านี้ปุ๊บเนี่ยก็ให้เลื่อนมาตรงนี้ครับผม left click ตรงนี้เนี่ย left click stick ก็คือมันจะเป็นในเนี่ยครับผม ก็คือปุ่มที่เราใช้วิ่งปกตินั่นแหละครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นของในของพี่โทสะเนี่ยก็คือกดคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยคลิกเข้าไปปุ๊บ เลื่อนมาตรงหน้าคีย์บอร์ดตรงนี้ครับผมก็ ถ้าเป็นของพี่โทสะเนี่ยมันจะสามารถตั้ง command 2ปุ่มพร้อมกันได้เลยคือกด shift แล้วก็มากด W เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นอันนี้เนี่ยมันจะกด2ปุ่มพร้อมกันไม่ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีด้วยเลยครับผมก็อ่ะอันแรกก่อนกดเป็น shift ครับเพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้เราไม่ใส่เป็น shift เนี่ยเราจะวิ่งไม่ได้ครับก็คือเราใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นการวิ่งนั่นเองนะมันจะได้วิ่งได้เหมือนเดิมครับผมต่อมาก็ไปตรงด้านข้างนี่ครับไอ้รูปเนี่ยรูปกงล้ออะไรเนี่ยผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว แล้วก็นะครับผมเลื่อนมาตรงด้านล่าง add extra command ครับผมกด A ไปมันจะมาหน้านี้ปุ๊บแล้วไปตรงนี้ครับผมอ่ะ ทีนี้ก็เลื่อนมาตรง W ได้เลยอ่ะนี่ก็จะเหมือนของพี่โทสะนะครับก็ต่อมาก็กดเข้ามาตรงนี้ครับเลื่อนลงมาเป็น setting เนาะ ตรงนี้ครับผม hold to repeat หรือว่า turbo เนี่ยกดเปิดไปเลยครับ เปิดแค่นี้ครับผมเสร็จละ ปิดได้เลย เดี๋ยวไปดูในเกมกันก็ทีนี้วิธีการใช้นะครับก็เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปพี่โทสะมาเนาะก็ กดค้างไปเลยครับผมกดไอ้นี่กดปุ่มวิ่งเนี่ยแต่ว่ากดปกติเรากดรอบเดียวใช่ไหมมันก็วิ่งแล้วแต่นี้คือกดค้างไปเลยครับกดค้างหันทิศทางแล้วก็หันหน้าตามครับผมลองดูเนาะ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ย เนี่ยแบบนี้ครับผม tap strafe แต่อันนี้ที่เห็นผมทำมันจะไม่ค่อยติดเพราะว่าคือไม่ใช่ว่าวิธีมันไม่ดีนะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ฝึก tap strafe ไงเพราะว่าใน gameplay ปกติของผมผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ